เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง จากคลิปก่อน ยังบ่ได้ต่อสายแล้ว ยังบ่ได้ต่อสายพัดลมครับ คลิปนี้ต่อเรียบร้อยแล้ว เห็นบ่น้อพี่น้อง พอดีถ่ายยามคืนครับ ฝนตกพร้อมมื้อนี้ ทั้งฝนตกทั้งถ่าย เนี่ย ฝั่งนี้ก็เรียบร้อยครับ สวยงามเลย สวยๆครับ สอบถามได้ครับ เอาแค่ ปล่อยแค่ราคาของครับ ลองไปเสิร์ชเบิ่ง สถานีก็ 7,000 8,000 ล่ะ อันนี้ 1,000 กว่าบาท 1,700 1,800 1,800 บวก คูณสอง 3,000 กว่า 3,600 กล่อง วอลลุ่ม ตัว balance input balance input ก็ 300-400 นะครับ แล้วก็ป้องกันลำโพง กล่องก็หนาตึ๊บครับ แข็งแรงแพงครับ เดี๋ยวมาประกอบเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาลองกัน เดี๋ยวผมจะเปิดไฟ เปิดสวิตช์ว่าพัดลมมันสิติดบ่ ปึ้ง เปิดปุ๊บ ติดปั๊บแล้วพี่น้อง ระบบ อุ๊ย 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 พัดลมติดละ ไฟโปรเทคบ่ติด ไฟสถานะการทำงานปกติครับ คลิปนี้จะไปลองเปิดเสียงให้ฟังอีกนะครับ เพราะว่าเปิดไปแล้ว แล้วก็เดิกนำมื้อนี้ เดี๋ยวเป็นแบบเช็คครับ ปกติ บ่มีไฟครับ บ่มีไฟรั่ว ประกอบกันครับ อันนี้ประกอบ เสร็จแล้วต้องประกอบ ไซนอ น็อตอยู่ไซนอ หาน็อตก่อนพี่น้อง เสร็จแล้วต้องประกอบครับ ก็เป็นการยึดไว้บ่ต้องแน่นก็ได้ ยึดไว้บ่ต้องแน่นก่อนครับ เพื่อมันบาลานซ์กัน นี่ ลงมือครับ ลงมือ ประกอบ ประกอบครับ ฝั่งนี้บัดนี้ แต่ละฝั่งก็ได้ครับ เข้าไปข้างฝา ฝาโดน ฝาโดนนั่นอีกขูดเด้อพี่น้อง โอ้ย ครับ แกะน็อตก่อน น็อตหลายครับ โครงมันใหญ่ น็อตมันหลาย มีน็อตสั้น น็อตยาว น็อตยาวไว้ยึดตรงนี้ นี่ครับ น็อตยาว มีน็อตสั้น น็อตยาว มาตรงหรือเปล่าพี่น้อง อย่างมันก็หมุนบ่เข้าเด้ ไปเนาะ มันเอาไปไว้ข้างล่างครับ มันเบี้ยว เอาไว้ในผนัง ไม่อยากเข้า โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวยๆเลยครับ ประกอบแล้ว เนี่ย สวัสดีครับ